สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน ที่ให้กำลังใจ วันนี้ก็ออกมาหาปักเบ็ดคือเก่าแล้วแม่พี่น้องเอ้ย ก็มืดแล้วแหละ ปักเบ็ดก็เสร็จ จามกลับมาก็ได้ปลาสี่ห้าตัว จะคือดู วันนี้มาไกลด้วย มาเจ็บถึงบ้าน เจ็บถึงน้ำมะนั่นแหละ หมายกับน้ำขาวแผลบๆๆ จะมีปลาจะขึ้นมากินไม่รู้นี่ จะลองยามดูสักรอบหนึ่ง คือมีคือก็ลุ้นกันพี่น้อง มาไกล สิหมานบ่หมาน วันนี้ จะได้มากินข้าวกินน้ำ ดูจามเบ็ดสักรอบก่อน เห็นแต้มแล้วพี่น้องเลย ปลาน้ำมะมันจะตัวใหญ่ น้อยกว่าน้ำโป่งอีก ดู เอา แต้มแรกแหกมัน กินก็กินห่างๆ เออ ตัวก็ไม่ใหญ่ แต่ละตัวดู ขออนุญาตปลดก่อนพี่น้อง กินไหม ยุบจับยุบจับนั่น อนาคอนด้าไหม อีด เอ้ย เอ้ยเนาะ นี่ของใหญ่แล้วพี่น้อง ขออนุญาตปลดก่อนพี่น้อง ลึกมาดูนี่ โอ้ ปลดได้อยู่ ปลดได้อยู่ ขออนุญาตก่อนพี่น้อง หามีการยุบยาว ยุบยาว ยุบยาวพี่น้อง เอ้ย เจออีกตัวนึง เอา นี่แล้วก็รุ่นเดียวกันหมดอะ ปลา ปลาใหม่ทั้งนั้น ขออนุญาตปลดก่อนพี่น้อง ข้างหน้านี่มีแต้มพี่น้อง รุ่นเดียวกันนี่ละ เอา ไหนเอาหมดวันนี้ ของใหญ่ยังไม่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย สองสามคลิปแล้ว มีของใหญ่ไหมวันนี้ มาไกลนี่ คันข้างหน้านี่จะมีแต้มพี่น้อง น้ำตื้นๆ ใส่จริงๆ เลย เออ ใส่สวยๆ อยู่พี่น้อง เห็นใส่สวยแล้ว เหมือนคือมีแตะรุ่น น้ำตื้นนี่เอง นี่นะ ขออนุญาตเอาขึ้นก่อน น่ะ หลุดพอดี เจ็บจีไม่ได้แอมกัน ใส่ยาก รอบที่สองพี่น้อง รอบที่สองเพิ่งเห็นตัวนี่แหละนี่ เป็นเดียวกันหมด ปลา ดึงเบ็ดจนไม่ลงรุ่น ขยับไปก่อนพี่น้อง ทางหน้ามีแต้มพี่น้อง โอ้ แต้มเริ่มสวยพี่น้อง กระโดด ตึ๊ด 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 พี่น้อง ขออนุญาตเอาขึ้นก่อน แต้มที่สวยมาอีกหนึ่งแต้ม แต้มเนี่ยพี่น้อง ลองดูเบ็ดคันนี้ ดูเบ็ดคันนี้ด้วย โกงลง ลงน้ำเลย มีแต้ม มีแต้ม มาลุ้นกัน โอ้ มีแต้มพี่น้อง มีแต้ม ใส่สวย ใส่สวยมาแล้ว แต้ม ห้าแต้มนะพี่น้อง มาพี่น้อง เอา นวดใกล้เดี้ยงแล้ว ใกล้ตายแล้ว ตัวเริ่มแข็งแล้วนะ แข็งแล้วพี่น้อง หยัดไปก่อน ขออภัยพี่น้อง หมดแล้ว อยู่ฝั่งทางนู้นเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาไปขังก่อนพี่น้อง 50 คันแรก ห้าตัว ตัว สวัสดีพี่น้องตอนเช้า ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว เช้านี่ ไปลุ้นกันว่าเช้าจะมีตรงมีแต้มไหม คันแรกครับ สอง เขียดยังอยู่คือเก่าอยู่ ไปเก็บก่อนพี่น้อง หน้ามีเคลื่อนไหวอะไร เบ็ดก็คือมีตรงนี้ ปลาติดเบ็ดก็ไม่ใช่ งูลากเบ็ดขึ้นบนเนาะพี่น้องเอ้ย ดู ว่าอะไรมันดิ้นตาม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 เนี่ย ดูตัวดู ยีด ยังไงเลย ขออนุญาตเอาออกก่อนพี่น้อง เก็บเบ็ดมาเป็นห่อแล้วพี่น้องเอ้ย ยังไม่เห็นตักแต้มอยู่ อันไหนอะคืออยู่คือเก่า นี่ก็อยู่คือเก่าอยู่ แต่คันข้างหน้านี่มีอาการนะ อันนี้วางนี่ก่อน เอาปลาก่อนพี่น้อง สองคันนี่เยียงเยียงคือเก่าอยู่ คันนี้มีอาการยุบ โอ้โห มีกำลังบ่นอยู่พอดีเลย นี่ ยวบ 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 ตัวใหญ่ตัวน้อย ลุ้นกันพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง มาเร็ว ตามหาทั้งคืน บ่นอยู่พอดี อ่ะ ขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้อง เอา ยังเห็นตัวเดียวจะน้องอยู่นี่ ล็อกแรกนี่จะหมดเลยนี่ มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ เป็นตัวเดียวจังน้อง เอาก็ถือว่ายังเห็นแต้มนี่ รอยตี บ่อยู่ อนุญาตเก็บก่อนพี่น้อง ใกล้หมดแล้วพี่น้อง เอา เดี๋ยวไม่มีแต้ม ตายคาจะดอเลย ตายน้อง ตายแล้วนะ กำลังบ่นอยู่ เบ็ดจนจะหมดแล้ว มาอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง ยวบ ยวบ มียวบแล้ว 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 แต้มที่สี่ ขึ้นมา ตามหาตัวที่ห้า ตามหาตัวที่ห้า เจอแล้วพี่น้อง มา ที่ห้า ลุ้นจะมีแต้มเพิ่มไหมพี่น้อง ลอยกินอยู่ตรงนี้คือมีอยู่เบ็ด เออ เดี๋ยว กัดก็โกงละงงละงงอยู่ ลุ้นอีกแต้ม แต้มจะได้แต้มไหม เอา ไป มีแต้มนี่ถ่ายดูพี่น้อง ถ้าไม่มีแต้มก็จะได้ส่ำนี้แหละ รอยกิน รอยตีอยู่นะ สงสัยอยากออกกล้องพี่น้อง ปิดไม่ได้ ไปเห็นเลยเนี่ย แต้มที่ 6 นะ ถึงลงพื้นแล้วนะ ดูตัวปลาดู นั่น หลุดซ้ำ เออ เกาะหน่อยเดียว ไม่ได้สแตกันซ้ำ รุ่นพี่น้อง คันนี้จนเบ็ดฉีกเหรอ ดูเบ็ด คันเบ็ดดู ดีมันเกาะหญ้าให้อยู่นี่ เอา สวยอยู่ ที่ว่าขึ้นพี่น้อง เบ็ดมันหักแล้ว สวยอยู่ ตัวสวยอยู่ เป็นผลงานรวมพี่น้อง เช้าก็ได้ เกือบค่อนกระชังเลยพี่น้อง ก็ได้ตัวอยู่ มีรุ่นอยู่ เช้าได้หก เมื่อคืนก็ดูสามรอบก็ได้ รอบละหกตัวเจ็ดตัวได้อยู่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นปลาตายของอยู่นี่ นี่ปลานิลฟันเอาเมื่อคืนพี่น้อง เอาเนี่ยจะได้จบคลิปเลยแค่นี้พี่น้อง ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยพี่น้อง เอาในกล่าวคำว่า สวัสดีครับ